สวัสดีครับมื้อนี้ก็ไปซื้อเนื้อเสือมานะครับ1 โลว่าสิมาเฮ็ดน้ำตก นะครับเนื้อเสือโลหนึ่งเนื้องามๆเลยครับ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรก เราก็ สิมานี่ครับผักเอาส่ำนี้พอแล้วครับ มีต้นหอมชีหอมสะระแหน่หอมแขก ซอยผักไว้ก่อนเด้อครับอันดับแรก สูตรไผสูตรมัน ล้างเรียบร้อย มีต้นหอมกับ ผักชีหอมส่ำนี้แหละครับใส่ เฮ็ดกินเฮ็ดง่ายๆ ใส่สูตรล้วนเอาเด้อมื้อนี้ หอมแขก ใส่หอมนำ ใส่เครื่องเดียวพอ ใส่หมดเลย หั่นพริกไว้จักหน่อยไว้จะใส่นะครับ เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้ว เราสิมาหั่นเนื้อกันทีนี้ เนื้อเสือ โลละ260 บาท เอามันๆมันเลยนะครับ เดี๋ยวหั่นเนื้อจักหน่อยนะครับ เนื้อ ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราสิมารวนเฮ็ดมันสุกก่อนนะครับ บัดทีนี้ รวนพอสะดุ้งสะดุ้งครับ เรามาปรุงกันครับ นี่ครับ เนื้องามๆ ครับ เนื้อเสือ มา รวนกันบัดทีนี้ครับ ผมจะใส่เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ โอ้ย ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ครับ เปิดกระทะให้แฮงโพด ไฟนั่น เพิ่มความหวานนะครับ น้ำกระเทียมใส่หน่อยหนึ่ง สูตรคิดค้นเฮ็ดเอง คิดว่ามันคงน่าจะอร่อย อ่ะ นี่ครับ คนไปเรื่อยๆ กระทะพันปี สุดยอดเลยกระทะเนี่ย หลายเมนูแล้ว ครับ เดี๋ยวคนรวนให้มันสุกก่อนครับ นี่ครับ พอสะดุ้งได้ที่แล้ว เฮ็ดสุกหลายมันสิหยาบครับนี่ครับ โอ้ย นี่ ปิดแก๊สเลยครับ บัดทีนี้ ครับ เรามาปรุงกันครับ ครับ มารวนมาเรียบร้อยแล้ว มาปรุงกันบัดทีนี้ พริกป่นครับใส่ลงไปตามใจชอบ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆพอครับเพราะว่าเรามีพริกซอยไว้อยู่แล้ว ไว้ก่อนเพื่อเติม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำมาแต่บ้านใส่ลงไปครับ เกลือครับเกลือนิดหน่อยนะครับใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันเค็ม อ๋อ ผงนัว ขาดไม่ได้เลย ที่เด็ดเลยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา พอก่อนครับเดี๋ยวมันเค็ม ครับบักนาวครับบีบลงไปเลยครับ น้ำตกเปรี้ยวมันเนี่ยต้องใส่บักนาว บ่ได้เฮ็ดขม พอก่อนมือหนึ่งก่อน คนให้เข้ากัน ครับ โอ้น้ำตกอีหลีน้ำนองเลย เป็นจั่งใดน้อทีนี้ โอ้ยตอนใหญ่ๆ ตอนละคำ น้ำตกสดน้ำ <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนชิมตอนน้อยๆพอละชิมตอนใหญ่หลาย เดี๋ยวมันสิหมด ห่วยอยู่เดี๋ยวเลยนี่ครับ เติมไปหน่อยนึงพอแล้ว ความเปรี้ยวใส่ได้รสชาติใส่ได้ ครับใส่หอมลงไปเลยครับบัดทีนี้ นี่หอมแขก สะระแหน่ เหลือไว้กินแก้ม ลูกโดดก็มี ครับเมนูง่ายๆ ผักตกออก ลาบน้ำตก เนื้อเสือ ครับโอ้ยอยู่ยังไง ร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย หอมข้าวคั่ว หอมผัก แซ่บตรงหนังมาทีนี้ เอาน้ำหายไปไหนหมดไปทีนี้ สุดยอด เรียบร้อยครับ เมนู น้ำตกเสือร้องไห้ ง่ายๆ สูตรด่วนเอา บ่ได้ยาก บ่ได้ใส่ขมใส่เปรี้ยว สุกๆ น่ารับประทานมากครับ มาครับ ไปทีนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่จาน ครับ โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่ พริกสดจักหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนู น้ำตกเสือร้องไห้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แซ่บๆ นำกันครับ ไปที่นี่ครับ สวัสดีครับ